นะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ King Kong TV นะครับ แล้ววันนี้ ผมจะมาเสนอ 5 แก๊งกากที่สุดภายในเซิร์ฟ GTA TARO นะครับไปรับชมกันได้เลยครับว่าจะมี แก๊งไหนกันบ้างนะครับ ใช่ครับ อันดับที่ 5 นะครับได้แก่แก๊งที่ถูกลืมไปแล้วนะครับในเซิร์ฟ แต่ก่อนในแก๊งนี้ จัดได้ว่าโหดอันดับต้นๆนะครับแต่สมัยนี้ครับหมดยุคของเขาแล้วครับคือแก๊งของเดอะโชคได้เลยครับได้แก่แก๊งกรีนปาร์ตี้ คือแก๊งเขามีสวนกัญชามากมายเข้ามานี่ได้รับสมุนไพรครับ เอ้ย นี่ยิงไหม แก๊งนี้เป็นแก๊งที่ถูกลืมไปแล้วครับไม่มีคนอยู่สักคนนะครับ โอเคครับเราไปดูอันดับที่ 4 กันดีกว่านะครับ ครับมาดูอันดับที่ ตัวไหนวะที่ 4 กันนะครับ ที่ 4ก็ได้แก่แก๊งนี่ครับ แก๊งมาชิวนั่นเองนะครับโอ้โหรถนี่เยอะแยะมากมายนะครับเป็นแก๊งที่ใหญ่โตมโหฬารนะครับแต่ว่าคนในแก๊งไม่ค่อยมีฝีมือนะครับก็จัดเป็นอันดับที่ 4 แล้วกันนะครับส่วนไอ้คนโหวตมานะผมจะบอกท้ายคลิปแล้วกันว่าใครเป็นคนโหวตมานะครับนี่ผมไม่ได้คิดเองนะครับมีคนโหวตมานะครับ โอเคครับ เราไปดูอันดับที่ 3 กันก่อนครับ โอเคครับ อันดับที่ 3 ได้แก่แก๊ง ไอ้แก๊งอะไรวะ <laughs> ดูก่อนแก๊งลองกินนะครับแต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วเป็นแก๊ง อะไร BRI แก๊งไว้อะไร <laughs> แก๊งลิฟต์ แก๊งนี้ก็แต่ก่อนเคยมี2ฐานครับ แต่ก่อนนี่โหดมากครับ มีคนดูแลชื่อนุลองกีครับแต่เดี๋ยวนี้เขาได้จากเซิร์ฟนี้ไปแล้วนะครับก็ ตอนนี้แก๊งนี้ก็ได้รับการโหวตจากไอ้พวกนี้นะครับพวกหัวเหลืองๆนี่ครับไปปิดแก๊งพวกมันได้พวกมันเป็นคนโหวตเองนะครับนี่เขาจัดแก๊งนี้ให้เป็นอันดับที่ 3 นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่อันดับที่ 2 กันเลยนะครับ เอาละครับก็ใกล้มาถึงอันดับที่ 2 แล้วนะครับกว่าจะคุยกันได้ครับว่าจะเอาใครเป็นอันดับที่ 2 ครับที่ 2 ได้แก่แก๊งไหนวะเอียวซ้ายอย่างนี้ก็ต้องแก๊ง Attack of Serum นะครับคือแก๊ง ATZ ครับ โอ้มีโหวตกันเข้ามาเยอะมีทั้งวัดโปกยากุซ่าครับแต่ว่ามันเต็มครับเราจัดอันดับที่ 2 คือแก๊งนี้ครับ แก๊งไอ ATZ นะครับไอ Attack of อะไรวะกูลืมว่า <laughs> ซึ่งที่มาของแต่ละแก๊งนี้ก็คือไอ้พวกนี้ครับมันเป็นคนโหวตเองนะครับนี่ <laughs> พาทีมงานมาถ่ายครับวันนี้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่อันดับที่ 1 กันเลยว่าจะเป็นแก๊งไหนนะครับ ครับส่วนอันดับ 1 ก็คือแก๊ง ออสตาร์นั่นเองครับนี่ครับหัวหน้าแก๊งของเขานี่หัวหน้าแก๊งของเขาครับนี่ โอ้รู้สึกยังไงครับกับแก๊งคุณนี่ได้รับเลือกเป็นแก๊งที่กากที่สุดอันดับที่หนึ่งเลยนะครับของเซิร์ฟนี่โอ้ เอาไปพูดครับเอาไปพูดกับผมครับ <laughs> ดูครับดูพฤติกรรมของแก๊งครับว่าโอ้สมควรแล้วที่ได้รับเลือกที่เป็นแก๊งกากนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ น่าจะ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคัดไปในรายการหลักแล้วกันโอเค ใช่ครับที่มาจากแก๊งนี่ไม่ได้มาจากไหนครับมาจากการโหวตของไอ้พวกนี้ครับมีไอ้พวกแก๊งออสตาทั้งหลายแหล่เลยครับมันโหวตมาครับ เลยมาจัดให้มันได้ที่หนึ่งนะครับมันก็ไม่ผิดอะไรนะครับก็พวกมึงโหวตดีนะกูเอาพวกมึงเลยกากสุดเลย <laughs> โอเคครับก็ได้จบลงแล้วนะครับแต่ที่มาหลักๆก็เป็นการโหวตของมาไอ้พวกแก๊งกากที่สุดอันดับที่หนึ่งกับพวกมันโหวตกันเองกับผมเลยจัดได้พวกมันกากสุดเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย